ครับท่าน
โอเคหลังจากที่คราวที่แล้วเรา review ตัวโปรแกรมเล่นเพลงบน iPad สำหรับ เป็นเล่นแทนเครื่องเสียงไปแล้วนะครับ คราวนี้ขอ review อีกตัวหนึ่งแล้วกันก็คือ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ เวลาขับรถไปไหนเนี่ยบางทีผมชอบหลงนะครับ ก็คือยิ่งไปต่างจังหวัดด้วยแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยรู้เส้นทางมากเนี่ยถ้าเกิดเรามีโปรแกรม GPS เนี่ยมันก็จะดีไม่ใช่น้อย
แต่ผมก็ชอบหลงนะแต่ผมหลงไปกับหญิงนี่ก็ดีเหมือนกันนะ
อ่า
จะได้อยู่ด้วยกันนานขึ้น
อ๋อนะฮะก็ท่านมีหญิงนะฮะผมไม่มีประมาณนั้นก็ต้องไป
กล้าพูด
เออ
อ่ะต่อเลยครับท่าน
คราวนี้ก็คือว่าที่โปรแกรมที่ GPS มีหลายตัวพวก iGo พวกอะไรเงี้ยแต่ว่าที่จะ review วันนี้ชื่อโปรแกรม Sygic นะครับ สำหรับคนมีกิ๊กเนี่ยอาจจะชอบ
อ่า
เนี่ย
งั้นงั้นผมต้องชอบ
โอเค
เอ้ยเมื่อเมื่อกี้ที่ท่านใช้นิ้วสี่นิ้วนี่เขาเรียกว่าอะไรนะท่าน
ใช่มันมัน มัน multi gesture นะครับ ใช้สำหรับเวอร์ชัน สี่จุดสาม ขึ้นไปนะครับสำหรับ
เอ๊ะ jailbreak ด้วยหรือเปล่า
ไม่ต้อง jail ครับ
เอ๊ะแล้วเอ๊ะของผมยังไม่ได้ลงเลยนะน่ะ
สำหรับ <laughs>
อ้าวเฮ้ยแล้วทำไมน่ะอ่ะ
ต้องลงนะครับ ประมาณนั้น โอเค ตอนนี้
เราอยู่ที่ไหนเนี่ยโชคชัยสี่
เข้ามาที่โปรแกรม โชคสี่ซอยห้าสิบสี่แยกสี่ใคร
นี่ตอนตอนนี้เขารู้พิกัดกันหมดแล้วนะเนี่ย
ใครใครจะมาตีหัวบ้านแอดมินก็เชิญตามสบายนะครับประมาณนั้นโอเค
อ้าวชิบหายแล้วท่าน
หน้าจอเนี่ยเราจะเห็นว่าก็จะเป็นแบบลักษณะเป็นแผนที่นำทางตามปกติทั่วๆไปนะครับ เวลาเรา zoom in zoom out ก็ใช้สอง สองนิ้วเหมือนกัน ก็จะเห็นแบบว่า เส้นทางอะไรยังไงอยู่ที่ไหนบ้างประมาณนั้น
โปรแกรมนี้โหลดได้จาก App Store ป่ะครับ
ใช่ครับ แพงมากนะครับ โปรแกรมนี้ตอนนี้ขายอยู่น่าจะสิบสี่
กี่เหรียญฮะกี่เหรียญ
เหรียญนะครับ แต่ปกติขายอยู่ที่ สามสิบเก้า เหรียญ
ก็โอเคนะดีกว่าไอ้ทอมทอมตั้งห้าสิบหกสิบเหรียญป่ะท่านอันนั้นน่ะอันเวอร์มาก
ใช่แต่แต่อันนี้ก็ของ
แต่แต่อันนี้ของไทยปะ
แบบ ไม่คือหมายถึงว่าแผนที่เป็นของไทยภาษาเป็นภาษาไทยอะไรเงี้ยมันก็ก็น่าจะโอเค
อ่าใช่ ผม ผมว่า interface มันดูดีมากเลยนะ
interface ก็ดูดีครับ
ดูดีกว่าไอ้ทอมทอมอีกนะ
ก็กดสามารถกดอะไรนี้ให้มุมมองเป็นสามสามสามมิติได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ่าอ่า ครับ
โอเคคราวนี้เนี่ยข้อดีของของไอ้นี่มีอยู่อย่างนึงคือว่ามันจะถ้าเราต่ออินเทอร์เน็ตไว้เนี่ย มันจะโหลดไอ้ตัวอ่า ภาพ จากอินเทอร์เน็ตมาให้ด้วยว่า
นั่นบ้านใครนะท่าน
ภาพอยู่ใกล้ๆนี่บ้านใครก็ไม่รู้ครับแถวเนี้ยครับ แต่เขาโพสต์ไว้อยู่ในอินเทอร์เน็ต แล้วมันก็จะไปดึงภาพที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย ตามพิกัดเนี่ยที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยทำให้เราเห็นอ้างอิงได้ว่า โอเค
เผื่อเราขับผ่านใกล้ๆใครใช่ไหมอ่า
สิ่ง เราขับผ่านใกล้ๆอะไรเงี้ยเราก็จะสามารถดูได้นะครับ ประมาณนั้นเนี่ยครับ ซูมออกมาแล้วก็จะเห็นหลายอันเดี๋ยวนะครับ โทษที อันนี้ ก็จะเห็น คืออะไรอะไรยังไงคือเป็นภาพที่โพสต์กันอยู่ประมาณนั้น
อ๋อบ้านสบายบ้านสบายนี่ของดาราช่องเจ็ดผมจำได้
เป็นโฮสเทลนะครับ เป็นโฮสเทล
ใช่ใช่โฮเทล
เป็นโฮสเทล โอเค อย่างแรกเดี๋ยวผมขอ ยกเลิกเส้นทางแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้สมมุติว่าเราเราอยู่ที่นี่นะครับ แล้วเราต้องการที่จะแบบให้นำทางไปนะที่
ไปพารากอนไปพารากอนอ่า
ต่างๆ โอเค ก็กดที่เมนูขึ้นมาครับครับแบตเริ่มหมดฮะ กดที่เมนูขึ้นมา แล้วก็เรียก มันจะมีเมนูว่ามีหลายอย่างครับ มีพวกนำทางเส้นทางชุมชนอะไรเงี้ย เอาที่ใช้บ่อยๆคือนำทางครับ นำทางไปไหนอ่า
ไปพารากอนไปพารากอน
มันมีให้
ไกลไปไหม
กำหนดหลายอย่างมากนะครับ อย่างเช่นแบบว่านำทางไปที่บ้านนี่ถ้าเกิดว่าเราเราเราจะที่บ้านก็คือเป็นบ้านที่อยู่หรือ
เสร็จไว้ตั้งแต่ต้น
พี โอ ไอ เราก็สามารถเลือกว่าจะไปประเทศไหนนะฮะ
ไปมาเลเลยไหม
เราไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็เลือกเมืองอะไรเงี้ย ก็สมมติกรุงเทพอยู่แล้วอะไรเงี้ย
กรุงเทพอ๋อเราต้องค่อยๆเข้ามาทำทีละอันใช่ไหมเฮ้ยแล้วมัน
ก็เลือกถนน
save เป็น favorite ได้ไหมท่าน
ได้ครับทุกอย่าง save เป็น favorite ได้อยู่แล้วประมาณนั้น
เอองั้นง่ายหน่อยง่ายหน่อย
อันนี้มันก็จะ list ออกมาทั้งหมดเลยในเมืองนี้มีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
โอ้โหปุ๊กข้าวราดแกงนี้ที่ไหนเนี่ยท่าน
แล้วเราก็ search ประมาณนั้นไม่รู้ครับ อยู่แถวนี้ครับ อีกยี่ห้า ยี่ห้าเมตรแถวๆนี้
แม่งอยู่ไหนวะเนี่ย
แล้วก็เราสามารถ search ได้นะครับ
ไหนพารากอนเด้ เฮ้ยมันภาษาอังกฤษดีไหมเนี่ย
อันนี้ครับ ต้องเป็นภาษาไทยดีครับ
อ๋อที่นี่มัน
เวลาคุณเวลาอยู่เมืองไทยคุณก็ต้องใช้ภาษาไทยดีครับ ไม่งั้นคุณก็จะเจออย่างอื่น
ไม่แต่มันเสิร์ฟภาษาอังกฤษได้ปะเนี่ย
ถ้าเจอภาษาอังกฤษก็ต้องเปลี่ยนภาษาของโปรแกรมเป็นภาษาอังกฤษตั้งแต่ตอนต้น
งั้นต้นงั้นเราก็เลือกอาคารจอดรถพารากอนมะ
นี่ครับ
อ๋อ
พารากอนฮอลไหมครับ
อ่าเออพารากอนฮอลดิ
โทษที อะไรครับ
อ่ามามาจัดไป
พอเลือกเสร็จปุ๊บก็กดเลือกครับ
อืม
ป้าบเข้าไป ขับไปยังหรือจะเดินไป
ขับที่ท่าน
บอกเราคงไม่ไม่เดินไปเราขับไปดีกว่าครับ
อ่า
ผมก็จะคำนวณเส้นทางให้เสร็จสรรพ เราก็จะแสดงเส้นทางทั้งหมดว่าจากจุดที่เราอยู่เนี่ยไปถึงเนี่ย ระยะทางเท่าไหร่ สิบหกกิโล
ก็คล้ายๆ Google Map ของเรานะแต่มันดูดีกว่าเยอะเลยแค่นั้นเอง
แน่นอนครับระยะทาง สิบหก กิโล
อ่า
อี ที เอ estimate time arrive ก็คือ ห้าสิบเอ็ด นาที อ่า ห้าสิบเอ็ด นาที อ่า เวลาที่จะถึงเนี่ย คือตอนเที่ยงคืนกับ ห้าสิบเอ็ด นาที ตอนนี้
อ่าอ่าใช่เพิ่มคืออี
อ่าใช่
ที เอ อ่า
อีกยี่สิบสาม ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณยี่สิบสามนาที
ส่วนตอนนี้ ตอนนี้เราประมาณเที่ยงคืนยี่สิบกว่านาทีว่างั้นเถอะ
ซึ่ง ใช่ประมาณนั้น โอเค กดทำ
เอ๊ะ
ทำเสร็จแล้วป้าบ คราวนี้มันก็จะเริ่มนำทางเรา
ก็ให้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันมีเสียงไหมเนี่ย
ให้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาประมาณนั้น มีครับแต่ว่าตอนนี้เราเปิดเพลงอยู่
มันจะมีเสียงไหม อ๋อมันก็จะไม่พูดออกมาใช่ไหม
คราวนี้เราก็อยากให้มีเสียง เราก็กดเปิดเสียงมันซะ มาที่ตั้งค่าครับ
มันก็จะพูดว่าเลี้ยวซ้ายข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยปะ
เลี้ยวขวาเลี้ยวหน้า เลี้ยวหลัง อะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้น โอเค อ่ะ คราวนี้เราจะนำทางจริงๆจังๆ สักทีหนึ่ง
เนี่ยวนไปดิเฮ้ยท่าน ประตูท่านประตู
ประตูทำไมครับ
แล้วนะครับท่านอ่าว่ามา
อันนี้เราก็กำลังเดินทางไปตามเส้นทางนะครับ
อาจจะสั่นสักนิดนึงนะครับมันถือด้วยด้วยมือเปล่าอาจจะดูช่วงนี้อาจจะกระตุกหน่อย แล้วมันจะบอกให้เราเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับ ถ้ามันไม่พูดก็ตัวใครตัวมัน
ใช่ครับถ้ามันไม่พูดผมก็ชนแล้วครับ
เนื่องจากข้างหน้าเป็นทางตันนะครับ
เลี้ยวซ้าย จากนั้นเลี้ยวขวา
โอ้โห
<laughs> มันจะบอกให้เลี้ยวซ้าย
มันมา อ่า เราก็เลี้ยวตามมันสักเล็กน้อยนะครับ
ใช่ประมาณนั้น
โอเค ผมว่าเราพอแล้วล่ะ <laughs> เป็นอันวะ
นั่นแหละครับ
หลังจากหนึ่งร้อยเมตร เลี้ยวขวา หลังจากนั้นถัดไป
นี่
เลี้ยวซ้าย
นั่นแหละฮะประมาณนั้น
แบบนี้ดิ
นั่นแหละ โอเค
อ่า เราก็พอแล้วนะ เดี๋ยวเรากลับไปตั้งต้นของเราดีกว่า
เออ จัดต้นต้น
อ่า
นั่นแหละประมาณนั้น